พร้อมไหมลูกพร้อมไหมโอเคโอเคตอนเจาะเชฟสวัสดีสวสดีวุสเก็ตอะไรนะวันนี้น้องฟายาจะไปเจาะหูนะคะแม่จะพาน้องฟายาไปเจาะหูเพราะว่าครบครแล้ววันเกิดที่ผ่านมาวันพุธนะคะวันที่สิบเมษาของขวัญวันเกิดปีนี้ก็เลยเป็นนี่ รูหูแล้วก็ตุ้มหูนะคะโอเคตื่นเต้นไหมพยาดีใจไหมล้าไหมเนาะกล้าไหมเนาะสวนเพี่แ่าสิบขวบวันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะจัดง,งานวันเกิดนะคะสิบววบแล้วโตวเป็นสาวแล้วลูกสาวแม่เฮ้ยนเน่วันนี้ก็เอาเค้กแม่ทำมอบฟินมอฟินเค้กไปแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆในห้องทุกคน บอกว่าอร่อยมากเลยมอบฟินที่แม่ทำนะใช่ไหมเนี่ยใช่วอนนี้เรามากันหมดบ้านเลยนะพี่น้องฟ้าก็มาด้วยฟ้าพานนองไฟอาะมาเจาะหูนะคะนอกันมาีกิวสวัสดีน้องดี่ขอเสพหูเนื้อนี่ไง ถ้าเจาะหนึ่งูสองรอยถ้าเจาะสองลูก็คือสี่ร้อยนี่ไงเขาจะเขาเจาะหู Arizona, ทีเดียวพ <ther> ร้อมกันอย่างงี้ใช่ไหมพายาตื่นเต้นไหมพายาพร้อมไหมลูกพร้อมไหมโอเคโอเคโอเคันฮันันันูันันาเลน

nu. Vi skal bare lige tjekke, om de hele sidder, som de skal. Yeah. Nå. No. Yes. Som de skal. Det. Eller kommer lige længere ind, eller hvad? Jeg synes, det er lige langt. Jeg ved ikke om, at det passer. Er det lidt for højt her? Kommer det kommer jeg lige. <laughs> Så tænker du, det er for langt afstand fra ja, den her? Ja. ja, ja. Men den her er en fin. så fint. Hvordan det er yes. ja. ja, det er fint. Og ja. du er klar til du Ja. Håndi. Anna, vi holder dig i hånden. Kom. Vi holder dig i skat. Det går ikke ondt. Det er hurtigt. Det er hurtigt overstået. <laughs> det ene øre, så tager til det andet øre, og tager tre, en, to, tre. Så sidder østikken i, og det sidder på, og så er du helt færdig. Prøv det, der er stået. Mm. Ja. Så fast, så sender jeg bare lige op til øret. Så det, og så er det bare til de samme til. Så det. Og en, to, tre. Sådan der. sæt over. Ui, skal jeg... Hvad så? <laughs> แหมรีใ k ้เราคิดไปเล็ตให้เราคิดพุไบเลคัมคัมดูที่สิันไปหาดิใส่หมาแล้วนะคะอีข้างนึ่งอีข้างนึงอีข้างนึงหัาทงนี้หัางนี้เป็นนั้นเยหัทางนี้หันมาทางนี้เน้นเอือโอเคที่เดียวกันกับออนย่าเมื่อสองปีที่แล้ว ป่ะกลับบ้าน